กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 30 มกราคม 2565 เวลา 11:21 นาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะยายจินจะพาท่านผู้ชมและ FC ของเรานะคะ ขึ้นเขานะคะ ตอนนี้นะคะยายจินก็อยู่กลางเขาไปแล้วนะคะมันจะครึ่งทางแล้วนะคะ ที่บ่อเกลืออำเภอเมืองอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ ยายจิน อำเภอบ่อเกลือนะคะ จังหวัดน่านนะคะ ยายจินก็เดินทางมาทำงานนะคะได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็มีอาการนะคะขึ้นเขาตลอดทางนะคะเป็นขาขึ้นนะคะ ก็จะมีลงมานิดหน่อยส่วนใหญ่จะขึ้นนะคะ เราไปชมกันนะคะว่า ช่วงเดินทางเนี่ยถนนหนทางเขาเป็นประมาณไหนนะคะ ก็เป็นที่ว่าธุระกันดารนะคะไม่น้อยหรอกค่ะเยอะด้วยนะคะ ใจไม่ถึงมาไม่ได้นะคะยายจินจังมึนๆเลยนะคะ ต้องกลืนน้ำลายอยู่ตลอดนะคะ ให้ชมสภาพภูมิประเทศนะคะภูมิเนี่ยทั่วๆไปนะคะ จะเป็นภูเขานะคะมีเป็นป่าไม้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นถนนลูกรังนะคะจะเป็นถนนดินแดงนะ เขาไม่นิยมขึ้นเส้นทางนี้นะคะเขาจะไปขึ้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้เส้นนี้เป็นเส้นหลักนะคะถนนก็จะเป็นลักษณะขึ้นเขาลงเขาคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราส่องให้ชมกัน เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ รุ่นมาต้องครับ มาชมไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็น ที่ว่าอยู่ระดับสูงนะคะ ต้นไม้ข้างทางก็จะมี เป็นป่าทึบนะคะ ตอนนี้ยายจินจะส่องเส้นทางให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีสันนิดๆนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะเขาขึ้นมาชมกันนะคะ ยายจินจะส่องให้ดูนะคะ อาชีพของชาวบ้านแถวนี้นะคะจะเป็นทำเกี่ยวกับ
เกษตรกรปลูก
เป็นเกษตรกรนะคะ
ไร่เขา
ทำไร่ทำสวนกันนะคะปลูกข้าวโพดนะคะ
ข้าวโพด
ยายจินจะยกขาขึ้นอีกหน่อยนะคะชมไปเรื่อยๆนะคะ ท้องฟ้าก็สดใสนะคะวันนี้นะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆกันนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มันก็จะ กระตุก หน่อยๆนะคะ เพราะว่า ถนนมันคดเคี้ยวนะคะ ยายจินก็พยายามจับให้มันนิ่งๆแล้วนะคะ สวยงามอยู่นะคะ เราจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ ยายจินเราตั้งใจว่าจะขึ้นมาทำสัก 2-3 คลิปนี่อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ
ทำไมรับโทรศัพท์
สวยงามนะคะ จะไปหับในหยังจะไปหับในหยังเป๊ะ ยายจินทำคลิปแรกเลยนะคะ โอ้ยมันก็กระตุกหน่อยๆนะคะ
วางลงกับพื้นกล้องมันกันกระเทือนอยู่แล้ว
เป็นถ้าหน้าหนาวนี่นะคะ อากาศจะหนาวมากเลยนะคะ ไม่รู้จะเวียนหัวกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่า รถมันก็จะโยกหน่อยนะคะ สองข้างทางจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ มอเตอร์ไซค์เขาก็จะซิ่งลงกันนะคะ เขาจะทำงานกันนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะอยู่ในหุบเขานะคะ เป็นหลั่นๆไปนะคะ จะเป็นชนเผ่านะคะ อันนี้รถจะขึ้นนะคะ รถขึ้นอยู่นะคะ การวิ่งรถก็จะต้องใช้สปีดสูงหน่อยเพราะว่าขึ้นเขานี่ต้องเร่งนะคะ ก็ดูไปนะคะว่าจะประมาณไหนยายจินก็ยังไม่เคยทำขึ้นเขาขนาดนี้นะคะ เขาสายนี้จะสูงมากเลยนะคะ ก็ชมถนนหนทางไปพร้อมๆกันนะคะ ยายจินจะลองทำดูว่าคลิปขึ้นเขาจะประมาณไหน เพราะรถนี่โซเฟอร์เขาก็จะขับแบบต้องใช้สมาธินะคะ เส้นทางคนที่จะมาเที่ยวนี่คะ
กดที่ถนนดิ ต้นไม้มันลายตาหมด
ดูถนนไปก่อนกันแล้วกันนะคะ ยายจินก็จะพยายามจับที่เส้นทางไปก่อนนะคะ ไม่งั้นจะเวียนหัวกันนะคะ ยายจินจะพยายามหมุน บางคนเขาก็จะเวียนหัวนะคะเวลาเรานั่งรถขึ้นเขาประมาณนี้นะคะ เราจะพากันไปชมสักพักหนึ่งนะคะเพราะเดี๋ยวยายจินจะลงคลิปเลยเราไปทำที่สถานที่ท่องเที่ยวกันนะคะ อันนี้ให้ดูเส้นทางไปก่อนนะคะ ไอ้คนภาคก็พยายาม จับขากล้องไว้นะคะ ผมก็จะโยกหน่อย จะมีขึ้นเขาลงเขานะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายจินต้องขออนุญาตนะคะลงคลิปไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตั้งหลักทำคลิปที่สวยๆให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ